ดีไซน์รถใหม่ PHEV คาดจะขายปีหน้าครับ รถ SUV Concept H จาก Great Wall Motor ดีไซน์เต็มๆหรูหราแล้วก็ดูล้ำมากเลยครับ ใครอยากไปชมตัวจริงนะครับ ก็ไปชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ Sequential มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นรูปตัว L กันชนข้างสามารถติดไฟได้ด้วยแบบนี้เลย ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีทอง ภายในนั้นจะดูหรูหรากว่ามากเลยทีเดียว มีแดชบอร์ดอยู่ตรงกลาง ที่ให้อารมณ์แบบอย่างกับค่ายรถยุโรปเลยครับ ดีไซน์เบาะนะครับ จะให้มาดูหรูหราพรีเมียมมากเลย เป็นยังไงบ้างครับ Concept H ตัวนี้ถูกใจกันหรือเปล่าครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขายปีหน้ามากพอสมควรเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเราก็จะรอติดตามกันต่อไปได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะมาทุกวันแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ